<laughs> แม่นหยังคือได้มานั่งอยู่รถทางนอก มานั่งยิ้มแท้แลหยังอยู่ทางนอกนี่ โอ้ กินมาแล้ว ผู้เฒ่าไปไส ผู้เฒ่าไปนาติ
นอน
โอ้ เอ้า คือว่าเพิ่นไปนาซั่น
ทั้งสอง
ติ
เออ อ้ายนั่นก็นอน ฉีดยามันตะมา
เด็กน้อยก็นอน
นอน
ซื้อขนมมาฝากหลานอยู่นี่ พากันนอนเบิดแล้ว
นอน
โอ้ มาแต่เมื่อคืนพุ้นน่ะ
แม่น
โอ้ย สวัสดีครับพี่น้องครับ มาบ้านอาวสูงนะครับ เห็นนั่งขอหม้อแมวอยู่นี่ล่ะผู้เดียว
ขอหม้อคน
ขอหม้อคนติ แม่นหยังสิขายกล้วยติ
ขายแล้วแล้ว
ฮะ
ขายแต่มื้อเช้านี่
ขายได้อยู่บ่นี่
ฮะ
ขายได้ไปนี่ ซุมนี่
ได้อยู่เป็นบางส่วน
โอ้ อันนี้บ่ทันได้ขายบ่ตัวนี้
บ่
ป๊าด กล้วยเพิ่นเฮ็ดเอง เด็กน้อยนอนเบิด
นอน
ไปฉีดยามา ผู้ใดฉีดยา เจ้าหรือเด็กน้อย
ไอ้นั่นละ ไอ้สกายนั่นละ
โอ้ น้องสกายฉีดยามา
มานั่งไม่
เฮ้ย ฮ้อน พุ้นน่ะ ยายก็นอน ไปนามาแล้วติยาย
ไปแต่เช้าแล้วมาแล้วก็มานอน
โอ้ พ่อใหญ่ลาวไปนามา ลาวก็นอนหลับ เอา
ไปแต่เช้าแล้ว ลาวไปเบิ่งของลาวแต่เช้าแล้ว ไปกึบ ไปกึบ แล้วก็มาซึม แล้วก็มานอน
<laughs> ไปกึบแล้วก็มานอนเลย
ไปแต่เช้าแล้ว
บักอ้ายมันไปไส บักอ้ายมันไปซิดเบ็ดติ
ไปครับ
ไปซิดทางใดวะ โอ้ ไปแต่ไปซิด ฮะ ป๊าด ไปแต่ไปซิดนำมันแต่ปะ
โอ้ มื้อใดอะ มื้อวาน มื้อก่อน มื้อก่อนมันได้ปลาบ่หลาย
โอ้ ครับ
โล 2 โลพุ่นล่ะ
มื้อก่อน
อีกมื้อหนึ่งมันก็ได้มาโลหนึ่ง มื้อที่สองมามันก็ได้มาหลาย
โอ้
เป็นโล
ครับ ครับ
2 โลพุ่นล่ะมันได้มา
โอ้ย กล้วยลูกตัวแล่นตัวแล่นอยู่พุ้นน่ะ มาเฮ็ดคือแท้ล่ะ <laughs> เอาขนมไว้เด็กน้อยนี่ จะเป็นหยังในบ่ ข้อยซื้อมาโลดละ คิดว่าเด็กน้อยมันสิมักกันละ จักมันอิหยังแน่ล่ะนี่ เอาไว้ให้หลานเจ้า นั่นน่ะ เพราะมันมีสองคน เด็กน้อยสองคนก็เลยซื้อมาอย่างละสอง อย่างละสองเลยเด้ นี่ไข่กันเนาะ เออ ย่านมันเถียงกัน เฮาก็เลยเอามาเทื่อละสองอะนะ
ครับผม
เนี่ย ป๊อกกี้นี่ก็สองนี่ เอาไว้ให้เขา พุ้น ไปไว้อู่เขาพุ้น ตื่นขึ้นมาไว้ให้เขากิน ไปบ่ เฮาไปหาซิดเบ็ดนำหมอน้อยๆ น่ะบ่ ไปนำลูกชายใหญ่เจ้าบ่ มันไปทางใดล่ะ
มันออกไปหน้าหมดแล้ว
เจ้าฮู้จักหม่องไปบ่นี่
โอ้
มันอยู่สะพานแหลม
ติ ไปซั่นไป
เบ็ดเจ้ามานำไปล่ะ
เบ็ดข่อยเอามาอยู่ มันก็บ่มีอิหยังนี่แหละ ไปให้เด็กน้อยนอน คันสิไปก็ดี พาไปเบิ่งซิดเบ็ดนำหลาน โอ้ย ออกมาฮอดหน้าท่งนี่ล่ะจาน
นี่หยัง
ท่งเฮาใส่อันไหน เขาเจ้าใส่ด่างตัวจาน
ใส่ด่าง ใส่ด่าง
เอ้า ของผู้ใดใส่จาน
บ่รู้แล้วเออ
ติ
ปลาเต็มอยู่ เอา
ใส่ลูกชายเจ้า โอ้
บ่เห็นดอก
ลูกชายเจ้าไปทางไหนล่ะบัดนี้ เฮาสิเห็นบัดนี้
บ่ได้โทรศัพท์
นี่นาเจ้าบ่แม่นบ่นี่
แม่น ตรงนี้ก็บ่ท่วมปานใด
โอ้
บ่ได้กินข้าวอยู่ดอก
เออ เออ เอาผู้ใดมาใส่ด่างคือเป็นตาดีแต่ไปยามด่างให้เจ้ากันนะ ไปลงไปเบิ่งดู ผู้ใดมาใส่ด่างอยู่หน้าอ่าวสูงพี่น้อง ป๊าดโธ่ ก็บ่ได้เอาของเจ้าดอก โอ้ ตก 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 บ่ได้เอาของเจ้าดอก สิยกเบิ่งซื่อๆ ว่ามันมีปลาบ่ซั่นเด้ ผู้ใดล่ะมาใส่ ปุ้ย ปลาจนตายคา เน่าละตัวนั้น เอา เน่าคาแหละ เขาเจ้าบ่มากู้ด่างเนาะ เบิดแล้วปลาเจ้า ผู้ใดมึงติ เน่า มันตายเบิดแล้วตัวปลาเข็งปลาอีเดิด
บ่ตายก็มี
ฮะ
มันบ่ตายก็มีเลย อยู่แค่เดียว
เออ
บ่กล้าลงดอก ปลาย่าน
เนาะ เปื่อยยุ่ยๆ อยู่ ปาด ปลามีพี่น้องครับ เต็มด่างเลย เขาเจ้ามาใส่นาอาวสูง <laughs> พี่น้องวะ
บ่ท่วมครับ ปลอดภัย
เต้ แต่ท่งอื่นท่วม
ต่อไปนี่บ่เนี่ย
เต้
แม่นครับ
เนี่ย ท่งนาอาวสูง เขาเจ้าสิได้เกี่ยวข้าวก็บ่ได้เกี่ยวเนาะ ซุ่ม เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งทางพุ้น หม่องมันนั่นเน่าน่ะเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ไป ขึ้นรถ บ่เห็นดอกลูกชายเจ้า ว่าสิพาหาลูกชายเพิ่น ลูกชายใหญ่เพิ่นนะครับ บักอ้ายบักนอนอยู่เปนั่นล่ะ นอนอยู่อู่นั่นล่ะ แต่ว่าหากบ่เห็น ไปเบิ่งนาอันข้าวน้ำท่วมทางพุ้น นี่เด้ เอาทางนี้ก็ท่วม มอเตอร์ไซค์บ่แม่นบ่นี่
ทางนี้ก็แม่นเด้ครับ
เออ เน่าเบิดเลย
เน่าเบิด
เน่าเบิดพี่น้อง นาตรงนี้ตะลิตน ชีวิตชาวนา โอ้ย น้ำท่วมข้าว เปื่อยเบิดเด้นี่เนาะ
มันเปื่อยแล้ว เปื่อยแล้ว เปื่อยแต่
เขาเจ้าก็สิปั่นเฮ็ดใหม่บ่บัดนี้
ปั่นเฮ็ดใหม่บัดนี้
โอ้ เสียดายเนาะ ซุ่มหว่านไปแล้ว ค่าปุ๋ยค่าหยังเนาะ โอ้ย
เปียกน้ำปั่นเฮ็ดใหม่ตัวบัดนี้
ชีวิตชาวนา เต้ เอาไป ลูกชายเจ้าคือสิบ่เห็นแล้วล่ะ
บ่เห็นดอก ไปทางไหนบุ
มันสิไปสีดเบ็ดทางไหน ว่าสินำหาเบิ่งมันสิได้ปลาบ่ บ่เห็นมันซ้ำ ท่งนี้ก็ อันนี้ก็จังได๋แนวใดเอาแนวนี่
อันนี้รอดครับ รอด
เป็นตาได้เกี่ยวบ่แนวนี่
ได้เกี่ยวอยู่ รอดอยู่
ล่มเบิดเลยเนาะ
ล่มเบิด
โอ้ย พี่น้องเอ้ย มาเลาะเบิ่งไฮ่นาสาโท ท่งนี้ก็ท่วม
ท่งนี้ก็รอดคือกัน
ท่งนี้ก็ท่วม บางเฮาว่าถ่ายคลิปก็ท่วมอยู่ตรงนี้ ท่วม มีแต่ป่ากล้วย นี่เด้ ตรงนี้เด้ จังสิคือบ่แนวนี่
ตรงนี้ก็รอด รอด รอด
รอดบ่แนวนี่
รอด
เอามายังสั่นเหลืองๆ อยู่พุ้นตัวพุ้น
โอ้ ไอ้
เสร็จบ่ตัว
เพิ่นใส่ข้าวอีเตี้ยตัวนั้น
เต้
มันก็เลยเป็นจังซั่นละ
เออ ป่าเขาล่มเบิดเลย
ใส่ข้าวสูง ปีกายใส่ข้าวสูง
เต้
ปีนี้เพิ่นเลยใส่อีเตี้ยลองเบิ่ง
ล่มเบิดเลยเนาะ ล่มเบิด ข้าวเนาะ โอ้ย เอาไป เลาะไปเบิ่งพี่น้อง ออกมาเลาะเบิ่งท่งนาอาวสูง น้ำท่วม นี่ๆ ตัวนี้ก็เสร็จเบิดบ่นี่
เสร็จคือกัน
เหลืองๆ นี่
เหลืองๆ อะแม่น
อ๋อ น้ำท่วมคักว่างั้น แต่น้ำลดแล้วมันก็เกี่ยวบ่ได้เนาะ เพราะมันเปื่อย มันเปื่อยเบิดเลยพี่น้อง เห็นบ่นี่ เนี่ยครับ แต่ว่าแต่ลิตน เบิ่งแน่ เนี่ย มันว่าเฮ็ดจังได๋นี่ ข้าวบ่ทันได้เป็นหมากเป็นหยังอยู่นี่ ตายเบิดแล้วข้าวแนวนี่
อันนี้เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้บ่ต้องไปซื้อมาหรอก
โอ้ เสียดายเนาะ เสียดายข้าวเขาเจ้า บาดฝั่งนี่คือจังเป็นเขียวๆ อยู่คั่น
ฝั่งนี้มันขึ้นบ่ทันได้คักปานใด
โอ้ นี่
เพิ่นเอาทันก่อน
เต้ นี่เด้ หม่องเขาตีเบ็ด ผู้ใดบ่เป็นลูกเจ้าติหั่น นั่นยืนตีเบ็ดอยู่นั่น ผู้ใดซะ
บ่แม่น
โอ้ บ่แม่น อันนี้หม่องน้ำท่วมบ่เนี่ย เขาเจ้าใส่ถุงบิ๊กแบ็กอยู่นี่ บ่แม่นลูกชายเจ้ายืนตีเบ็ดอยู่ซั่นนี่ นี่เด้ น้ำห้วยมันสิอยู่แถวนี้ติลูกชายเจ้า
ถอย ถอย ถอยดัก ถอยดักไปทางพุ้น ลงไปทางพุ้นนะ
โอ้ มันอยู่ห้วยบ่จัก บ่ไปดอก โอ้ย กวนมัน มันหาโลด หาเลาะเบิ่งน้ำท่วมข้าวนี่ <laughs> สำนักข่าวได้เฮาตอนนี้ น้ำท่วมข้าวนะครับเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้นะครับ โอ้ย ท่งนี่แฮงคัก เนี่ย ล่มเบิดเลยจารย์
แต่ว่าของเขาเจ้ามันสูง น้ำมันเลยบ่ขึ้น บ่
เออ นี่แม่นนี่ล่มเบิดเลย ข้าวเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ ถ้ามันเหลืองแล้วก็เกี่ยวคือกัน
เกี่ยวได้คือเก่า
ป๊าดโธ่ บ่แม่นหญ้า ข้าวเด้อครับพี่น้องนี่ เนี่ย
ลุ่มเดนาสูงนี่ น้ำบ่ขึ้น บ่ฮอด ลุ่มเดนาลุ่มต่ำๆ นี่
นี่ นี่ ท่งนี่ ท่งนี่แฮงจังคักนี่
เนี่ย
นี่พี่น้องเนี่ยไปเหลืองๆ พุ้นทางหน้าพุ้น แต่ว่าตัวนี้บ่แม่นเด้อ เขียวๆ นี่ พุ้น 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 พุ้นเหลืองๆ พุ้น แม่นเบิดเลยนะเนาะอาจารย์เนาะ
อันนี้นาของผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ติ
เนี่ย นาของผู้ใหญ่บ้าน
โอ้ นาผู้ใหญ่บ้าน
นาผู้ใหญ่บ้าน
เนี่ย หม่องเนี่ย
เออ
หม่องมันท่วมคักเนี่ย
เออ เนี่ย
อ๋อ โต บางทีแหละ เหลืองแอแมะอยู่ เบิดเลย นับแต่นี้ไปเนาะ
แม่นครับ
สุดพุ้นพุ้นเลย
สุดเลย
น้ำท่วม
น้ำท่วม
บ่ได้เกี่ยวเลย
บ่ได้เกี่ยว
โอ้ย ตาลิตน นาเขาเจ้าพี่น้องเอ้ย บางทีละสุดแสงหูแสงตาพุ้น อาวสูงพามาเบิ่ง เลาะเบิ่งน้ำท่วมข้าว แม่นเบิดเลยพุ้นน่ะ
ครับ
เจ้าว่าเท่าใดไร่ ตายเบิดข้าว โอ้ย เอ้า สู้ไปชีวิตชาวนา
เอาเจ้าไปเบิ่งของข่อยไปนี่
ฮะ ใส่ของเจ้าอยู่ไส
ทางหน้าน่ะ
ของเจ้าก็มีแม่นบ่
เออ ทางหน้านั่นน่ะ
เออ ไปเบิ่งของอาวสูงนำ ของอาวสูงก็ท่วมคือกัน
ท่วมคือกัน
โอ้ยเนาะ ไป ไป
คิดคือข่อยคิดเลย
บ่
เออ
ไปเบิ่งซั่น ไปเบิ่งทางหน้าอีกพี่น้อง อันนี้ท่วมคักแล้วเด้อตัวนี้เด้อ ครับนี่ แม่นเบิด มีแต่น้ำนะขาวๆ พุ้นนะ ขณะนี้วันที่เท่าไหร่นะ วันที่ 14
14
เดือนตุลา
เดือนตุลา
2568
68
ตอนนี้นะครับ อยู่บ้านอาวสูง บ้านโคกทา
โคกท่า
เออ บ้านโคกท่า ท่าเนี่ย
เออ
บ้านโคกท่า เออ บ้านโคกท่า อำเภอ อำเภอเมือง
อำเภอเมือง
ขอนแก่น
ขอนแก่นนะครับ
นะครับ ตำบลหนองตูม นี่ๆ เขาเจ้ายิงปลาอยู่นี่ ได้บ่เนาะนี่เนาะ นั่งโกดปวดอยู่นี่ ใส่นาเจ้าบัดนี่ หม่องเฮามามื้อนั้น นี่บ่ บ่แม่นบ่ ฮอดแล้ว
นี่ละ นี่ละ นี่ละ
นี่นาอาวสูงมื้อนั้นพี่น้อง มื้อมาพากันมาเบิ่งปลาพี่น้อง บ่ได้เบิ่งคลิปสิฮู้เลย ลงไปเบิ่งกันนะ แล้วจอดรถก่อนพี่น้อง ป๊าด ลงจากรถมาเอาได้กินน้ำเน่าอ่ะ เนี่ย อาวสูงลงไปแล้วครับ มื้อนั้นเฮามาถ่ายคลิป มื้อนั้นข้าวเขียวๆ อยู่ โอ้ย กิน ฮะ
ตอนเฮามาบ่ได้ท่วมคัก
แม่น
เออ
ป๊าด กิน
เอาเลย
โอ้ ปลา
เอาเลย
เออ
เจ้าคิดคือข่อยคิดบ่
คิดว่า
ได้กินข้าวบ่ล่ะ
บ่ได้กิน บ่ได้กินกันแนวนี่
เออ
ป๊าด
แต่บ่ยอมท้อนะครับ
เออ
เออ สู้ต่อไปครับผม
สู้ต่อไป นาอาวสูง
ครับ
ท่วมเบิดเลย เน่าเบิดเลยเนาะ อาวเนาะ บ่ได้กินในแนวนี่ บ่ได้กิน
เฮ็ดใหม่หรือจังไหนต้องถามผู้เฒ่าก่อนนะครับ
ป๊าด เน่าเบิดเลย
ครับผม
เอา สู้ต่อไป
สู้ต่อไป
นะครับ เอา โอเค คลิปนี้
คิดบ่เอา
คิดแล้ว คลิปนี้เอาซ้ำนี่ละ เอา
ครับผม
โอ้ย เห็นนำแล้วก็ละปวดตับปวดใจนำแล้วล่ะ เอา โอเคครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย